ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับ สามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับ อยากร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถทักบ้านเขียวนะครับ เพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นนะครับ รายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ มาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อย่างคู่ลีดยูไนเต็ดนะครับ พบกับเอเวอร์ตันนะครับ ท้ายเกมในนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับ เจ้าบ้านอย่างยุงทองนะครับ เฮสนั่นนะครับ เมื่อได้จุดโทษนะครับ ก่อน เป็นลูคัสเอ็นเมซ่านะครับ สังหารตุงตาข่ายนะครับ จบเกมลีดยูไนเต็ดนะครับ ประเดิมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับ ด้วย สาม แต้มนะครับ เฉือนเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปเรามาดูในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนสองนะครับ อย่างคู่สปอร์ติ้ง กิคอนนะครับ พบกับคอร์โดบานะครับ คู่นี้นะครับ สปอร์ติ้งกิคอนนะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปคู่ที่สองนะครับ เอนเมเลียอันเมเลียนะครับ พบกับอันบาเซเต้นะครับ คู่นี้นะครับ จบเกมด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสี่นะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอล เดเอฟเบโพคาวนะครับ อย่างคู่พูแมนมูสเตอร์นะครับ พบกับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ คู่นี้นะครับ จบเกมด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูคู่ที่สองนะครับ ลอกไวเอเซนนะครับ พบกับดอร์ทมูลนะครับ คู่นี้นะครับ ดอร์ทมูลนะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียคัพนะครับ อย่างคู่ออดาเซ่นะครับ พบกับเวโรนานะครับ คู่นี้นะครับ ได้จบเกมด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูคู่ที่สองนะครับ อูดิเนเซ่นะครับ พบกับคาราเลเซ่นะครับ คู่นี้นะครับ อูดิเนเซ่นะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูคู่สุดท้ายนะครับ ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับ อย่างคู่เอลเซ่นะครับ พบกับเลอันเบติสนะครับ คู่นี้นะครับ ได้จบเกมด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ สามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ